สวัสดีครับ วันนี้อยู่เกม Lucky Block Battlegrounds ครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่อยู่มานานแล้วเนี่ย ผมก็เลยไปนั่งเล่นมาประมาณ สามสิบ นาทีรอไว้แล้วนะ ที่จะอัดคลิปนี้เนี่ยผมก็เลยอัดตอนช่วงที่ผมได้กล่องสีชมพูแล้ว โอ้โห ของดี โอเคไป ดูเหมือนการสุ่มรอบนี้ โอ้ วิดีโอ Lucky Block เหรอ อะไรเนี่ย I don't like I don't like I don't like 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 I don't like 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 โอเค เดี๋ยวเราจะต้องมาตรงนี้กันครับ มา นี่ เจอนี่หน่อย เป็นไง นี่ เขาเรียกว่าดาวกระจาย มา เป็นไง เจ็บไปสิ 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 เอ้ย ไอ้นี่ ไอ้นี่อันตรายครับ อันตราย อาวุธนี้ผมจำได้ ผมเคยใช้ โคตรแรง แรงขนาดไหนก็แรงขนาดนั้นเลยครับ โอเคเดี๋ยว ผมไม่ยอมตายแน่นอน ยังไงผมไม่ยอมตาย บอกเลยแต่ก่อนนี่ผมติดเกมนี้มาก มันอันนั้นอะ ผมพยายามที่จะหาอาวุธที่เป็นอาวุธเทพเจ้า เดี๋ยวมา มาดูกันว่าเราจะได้อะไรกันครับ ของดีไหม ไม่มีของดีเลย เอิ่ม ประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้ผมว่าได้อยู่ โอ้โหระเบิดใช่ไหม ว่าแล้ว ดาบเนี่ยแรงเนี่ย อันนี้ผมไม่เคยเห็นนะ ผมไม่รู้ว่าอันไหนจะแรงกว่ากัน แต่จะให้ผมเดาเนี่ยผมก็ เออเดาไม่ค่อยถูก ฟิว ตูม มา อืม มา โอ้โห ดาบ อันนี้เบาครับ แล้วไหนลองอันนี้บ้างดิ ลองอันนี้บ้าง มาดิ ฮัทจ้า อุ้ย อันนี้พอใช้ได้ครับ อันนี้ยังไม่ถึงกับว่าแรงขนาดนะครับ แต่ก็ แรงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า เราไม่มี เราไม่อยากตาย เราไม่อยากตายเพราะไอ้นี่ เพราะคนนี้ อุ้ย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 มานี่ดิ อุ้ย อีกหนึ่งทีโอเค อันนี้ลัคกี้บ็อกนี้เราไม่น่าจะทันแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้ my god หนึ่งสอง สามสี่ ว้าว ไหนกินสิ หืม น้ำยาลดขนาดของดีมา รับรองโดนแน่ โดนดีแน่ ยิงไป ไม่โดนอีก นี่มา พลังแห่งเฮิร์ต ชา ชาเห็ดชื่อ ชาเห็ดชื่อ ชา ชาเห็ดชื่อ ชาเห็ดชื่อ อู้อู้อู้ ชาเห็ดชื่อ เอ้ยเอ้ยเอ้ยสวยละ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 ดื่มดื่มดื่มยาทรงพลังมาเฮ็ดชื่อชื่อ ชาเช็ดชื่อ ชา เออไม่ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันอีกกี่วิวะน่ะเดี๋ยวผมผมไม่ได้แล้วผมต้องรีบไปกัน ผมไม่สนใจ Lucky Block ผมสนใจ Lucky Block Rainbow นั้น มันต้องได้อยู่บนมือผมเท่านั้น โอ้ รู้สึกเจ็บใจ เจ็บไปถึงหัวใจ โอ้ยตายกัน รู้สึกเจ็บ เจ็บลึกลงไปในหัวใจ จึ๊บจึ๊บ โอ้ my god อะไรวะเนี่ย อ๋อ มีของดีอยู่อันเดียว อันนี้กับอันนี้ผม อันนี้แรงกว่า มา เออสร้าง arena สำหรับการต่อสู้ของเรา จ้าเอาไม่ได้ มาดิ เออ โดนครับ จิ๊บจิ้วฮาอีโอโอโอเจ็บ อุ้ย อยากโดนใช่ไหม อยากโดนไหม อยากโดนใช่ไหมโอ๊ย เฮ้ย เอ้ย มาเถาวัลย์ เออ แตก แต่เขาก็ติดเถาวัลย์ของเราครับ ถึงเราจะตายครับ แต่ว่าเขาติดเถาวัลย์เราแล้ว อ้าวทำไมงานขี้โกง โอ้บูลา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 โอเคครับ เดี๋ยวเราเก็บอันนี้ของเรากันก่อน อึบ โอเคเขาจะเจ็บโอ้ โอ้โห มีแต่อะไรเนี่ยไม่เป็นไรมา พระเอกขี่ม้าขาวมาแล้ว ไม่ใช่พระเอกขี่เหยี่ยวมาแล้ว โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวยแล้ว เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 เออ เอ้ย อย่านะ อย่าฆ่าเรานะ เออ มาเป็นไง เขาเรียกว่าพลังแห่งมิตรภาพ อันแสน งามครับ โอ้มา ขึ้นไป ขึ้น โอ้ย เร็วเร็ว เอ้ย ขึ้นไป โอ้ย มันบังคับยากเลย โอเคครับ บังคับ เราบังคับได้แล้วมา อย่า ฟิวนี่แหละนี่ โอ้ยโอ้ย โอ้ my god ออก มา มาวิววิว วิว มาปิวปิว วิว วิววิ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 ววิวิวิ โอ้ย หนึ่งห้า สองห้าโอ้ได้ของดีได้ของดี โอเคประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นของดีครับ ผมต้องฉกมือเขามาเป็นของเราเองนะ โดนแน่ ผมจะฉกมือของเขามา ข้างนี้เออ เออผมฉกมือข้างหนึ่งเขาไปไม่นะ โอ้ย ไม่นะทำไมเราเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็ต้องรอใช่ไหม เดี๋ยวถ้าเกิดเรารอครั้งนี้เราห้ามตายอีกรอบหนึ่งนะเพราะผมเห็นแล้ว กล่องมันจะ cooldown เสร็จแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ห้ามตายห้ามตายห้ามตายเด็ดขาดห้ามตายห้ามตายห้ามตายเด็ดขาด โอเคนะ นี่คือสิ่งที่เราต้องไหน skip down ปิ๊บ เออ ไม่เติม โอ้ยครับรอสามสองหนึ่งมา จ้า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  โอเคของดีอยู่ โอ้ยไม่มีของเคลื่อนที่เลย มีอันนี้ที่เคลื่อนที่ได้ครับแต่ก็ไม่ได้ดีอะไร โดนแน่ จิ้วหายไป จิ้วหายไป โอ้โหติดด้วย ยิงรอบหนึ่งฮ่านั้นกลายเป็นวิญญาณอย่างนั้นไปก็แล้วกันนะเพื่อนยาก <laughs> ยังไงนะวิญญาณนายก็ไม่ได้ไปสู่สุคติหรอก ยิงไป เฮ้ย อย่า โอ้เฉียวหน้ามาเฮ้ยไม่โดนอย่างนั้นเลยเอ้ย เอ้ย เอ้ย yes โดนทันทีครับ เย้ เอ้ย นี่ของของเรา อย่านะ เอ้ย เอ้ยยิงแบบจ่อหน้า ยิงแบบจ่อหน้า ยิงแบบจ่อหน้าเอ้ย ยิงเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โอ้ไม่ได้ไม่ได้ เร็วเร็ว อุ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่ยิง ต้องยิงให้ทันครับไม่งั้นเราไม่รอดแน่ เออเรียบร้อยโดนละโดนในนั่นละมาทีนี้นี่ก็ไม่ ยากแล้วครับ ที่เราจะต่อสู้กับเขาครับ อันนี้ก็แค่ตัวป่วนเท่านั้นเองครับ เขาแค่ตัวป่วนครับ ไม่มีอะไรน่ากลัวครับคนนี้ ส่วนคนนี้ก็เป็นแค่อันนี้ครับเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึงเราต้องใช้กลยุทธ์ โอ้ยไม่ได้ อุ้ยโอ้อุ้ยเจอโดนละ ไม่นะ โอ้ยใคร มันขโมยกล่องเราไปแล้ว เอ้ย หมาดิไม่ได้มีแค่อาวุธเดียวนะไม่ได้มีแค่อาวุธเดียวนะ อย่า กล่องของเราเป็นของของเราทั้งหมด จีซาดรู้สึก อ้ามาก โห อะไร อ่าฮะเสกลูกน้องมาไฮ ไฮไฮ ไฮ ไฮ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บอันนี้กัน โดนไล่โดนไล่ไปดิ ยังไงนะก็ไม่รอดหรอก มาลูกน้องจัดการไม่ไม่มีลูกน้องแล้วไม่เป็นไร ถึงจะไม่มีลูกน้อง เออเออ ไปลุมลุมตืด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 นี่คือลูกน้องของเราเฮ้ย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  เอ้ยไม่นะลูกแตกแล้ว ลูกน้องเราโอ้ลูกน้องเราก็น่าจะแตก <laughs> ไม่นะ ทำไมนายถึงทำอย่างนี้ เออโมโหแล้วนะ เตอนี่หน่อยเป็นไง เดี๋ยวเจอมาใครมันกล้าบังอาจมาเฮ้ยชิง ชิงเหมือนกันเลยอาวุธเหมือนกันเลย ทำ damage ได้ ทำ damage ไม่ได้เหมือนกันด้วยมา มาจิกจิก จิก จิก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  จิก จิกจิกโอ้โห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 ไม่ดีไม่ดี มาตึนตึน ตึนตึน ตึนตึน ตึนตึนเอาวันนี้เอาไว้เคลื่อนที่อย่างเดียวครับโจมตีไม่ได้โคตรกระจอก โอเคปะ ฮุบสิบสี่วิโอเครอได้ครับ อาวุธโคตรโคตรง่อยอ่ะดูดิ อาชาแทงแล้วนะเอ้ย เออเออ แตกคู่เอ้ยไม่นะ ไม่เป็นไรครับเพราะยังไงอาวุธเซ็ตนะมันก็โคตรกระจอกอยู่แล้ว โอ้เวทมนต์ เป็นไง เวทมนต์แห่งหิมะ เมื่อหิมะตกลงที่หน้าต่างในตอนเช้าอุ๊ยมา เจอนี่ไม่หน่อยเฮ้ยเฮ้ย นี่แน่ไม่โดนอย่างนั้นเลย ได้เวลาซามูไรไทม์อุ๊ยอาวุธกระจอกผมว่าต้องใช้นี้ยิงครับมา ผมรู้อุ๊ยผมรู้ประสิทธิภาพเดี๋ยวมี skill อะไรไหมไม่มี นี่แหละไม่มีอุ๊ย แล้วเราเอามังกรกันมา เวลาศึกดวลปะทะอู้ ทำไมมันโหดจังวะ เอา อีกเท่าไหร่ แอบมอง เหมือนอีกหนึ่งนาทีนะนั้นเราก็รอครับ มารอกันยาวๆรอยาวๆเหมือนโกรธใครมา โอเค รอยาวๆรอยาวๆปับปับ ปับปับ ชึบ เฮ้ย นี่มันเคียว เคียวอสูร เคียวอสูรคำรามครับ มันต้องแบบดีแน่ๆมา โอ้ยครับมา นี่แน่ นี่แน่ นี่เออ มาเจอเคียวศูนย์เอา สามสิบวิไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเราต้องไปตัวเปล่าแล้วมา ไปดูกันว่าตัวเปล่าของเรา จะสู้ไหวไหมมาไปไปไป ตัวเปล่านะ ตัวเปล่าจะไปเอา lucky block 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 มาดูกันว่าตัวเปล่าอย่างเราเนี่ยจะรอดไปได้หรือไม่ หรือจะตายหรือเปล่า ยังไงผมก็ต้องได้กล่องนี้เว้ย มา โอ้ยไม่ โอ้ยไงนะ โอ้สามสิบวิเร็วๆเลย ขอของเคลื่อนที่ขอของเคลื่อนที่ขอของเคลื่อนที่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 ขอร้องขอร้องไม่ มันต้องตายหมด
Copy seven twenty-four, roger. Descend and maintain two thousand. Descend and maintain two thousand, seven two.
อย่า ตกปอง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  อ่าผมต้องได้ lucky block lucky block ต้องเป็นของผม มา lucky block ต้องเป็นของผมแล้ว yes ไม่นะมา มาเจอไปหน่อย เรียบร้อย easy ป่ะ ผมยืนรออยู่ตรงนี้แหละ ใครมันกล้าจะมาหืออือกับผมก็ค่อยมาก็แล้วกัน มาเป็นไง เจอที่เพ้นสีของผมไปหน่อย
Copy seven twenty-four, roger. Descend and maintain two thousand. Descend and maintain two thousand, seven two.
โอเคจ้ะ เออ โอ๊ย ไม่ เราตายอีกแล้ว ทำไม why why ไม่ได้ครับ แบบนี้เราก็ต้อง แจกจ่ายชีสเบอร์เกอร์ ชีสเบอร์เกอร์ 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 ไป นะครับ พยายามลอยลงครับ มา เราจะยิงชีสเบอร์เกอร์ลงไปข้างล่าง อย่า เอ้ย ดีมาก เดี๋ยวเดี๋ยวบังคับลงกัน โอเค โอเค มา ชีสเบอร์เกอร์ ชีสเบอร์เกอร์ เฮ้อลงมาแล้ว มา มา รีบไปดีกว่า อีกนานอยู่กว่ามันจะคูลดาวน์เสร็จ รีบไปเอาของที่ดีกว่าไอ้บอลลูนนี่มาก่อน เออบอลลูนตก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้ ได้กระโดดสูงมาครับ โอ้ ของดี มีทั้งของเคลื่อนที่ มีทั้งของบินได้ แล้วก็มีอันนี้ด้วยก็ดี มาไปไปไป ตึ๊ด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 มาไป หาย โอ้ มันล่องหน ว้าย เก็ต เกลียดจุดเลย โอ้ยน่าจะถืออันนั้นไว้ถ้าเกิดถือไว้แล้วก็หมุนจงกรมมันคงรอดไปแล้วโอ้ย ไม่เป็นไรครับ เราต้องเอาใหม่ครับ ชีวิตมันต้องสู้ เออ ใช่ เพราะฉะนั้นเราก็รอครับ อืม โอเค มาแล้ว ปึ๊บปึ๊บเปิดเด็บ เกลือ เค็ม เค็มดีนะครับผม ฟิว มา ไฟ ไฟยาวแปดเมตร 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 อุ้ย ไฟยาวแปดเมตร มา โดนไฟไปดิ ไฟยาวแปดเมตร อ้าแตกครับ โดนไฟยาวแปดเมตรไปหน่อย เป็นไง กระจอกเลย ฟิบ ฟิบ เฮ้ย วิ่งเร็วนักเหรอ วิ่งเร็วเหรอ ฟิว เรียบร้อย เอ๊ะ เฮ้ย หลบมา อุ้ย อ่า โดนไฟไปดิ ไฟคอก ไฟคอก ไม่ได้ ไม่ได้ ผมต้องรีบ เออ มา ใครจะเอาก็ต้อง เฮ้ย โดนไฟไปดิ เฮ้ย โดนไฟไปดิ โดนไฟไปดิ ฟิบ เออ ไม่ โอ้โห ได้อาวุธเทพด้วย สวยแล้ว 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 โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย อาวุธในครั้งนี้ของเราก็แทบไม่มีอะไรดีเลย ยกเว้นอันเนี้ย อะไรวะ ไม่ดีละ ถ้าเกิดเขาถือนี่ทีนี่เราก็หวั่นเกรงเลยนะ กระโดดกัน เราเป็นทีมว่าอย่านะ ไม่ มึงจะโอ๊ย ทำไม ว้าฮ่าฮ่า เอ่อ มา ลัคกี้บ็อก ส่งท้าย ปิดคลิป ได้ของดีผมจะไปลอง ได้ของเกลือ ผมก็จะปิดคลิป หนีทันที แบบไม่ต้องสืบ มา เฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อ เกือบป่ะวะ ของนี้ถือว่าใช้ได้แต่มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะฉะนั้น ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งกิ้งกิ้ง กด subscribe กับกดไลค์ให้หน่อยเถอะ please ขอแค่นี้เลย นั้นถ้าเกิดอันนั้นเนี่ยนั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ เป็นกำลังใจผมด้วยนะในการกด subscribe กดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง นั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ